สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมาสอนทุกคนทำเป็นตัวอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะรูปภาพ ซ้อนบนตัวหนังสืออย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็มีอย่างนี้ด้วยอ่าอันนี้ก็จะเป็นแบบ ซ้อนปุ๊บเราทำให้ตัวหนังสือแบบเหมือนถูกเฉือนมาชึ่งชึ่มชึ่มอ่าดูมีลูกเล่นหน่อยนะครับ หรือว่าเราจะขี้เกียจซ้อนเราก็สามารถทำเป็นแบบแบ่งสีอะไรทำนองนี้นะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับง่ายดายมากๆเลยจะทำยังไงนั้น ไปดูกันได้เลยนะครับผม ก็ขั้นตอนแรกเลยนะครับแล้วก็ new file ขึ้นมาก่อนเลยนะฮะ ก็ผมก็ขอเลือกขนาดเป็นขนาดกระดาษ เอ สี่ แล้วกันนะครับก็เลือกเป็น international paper นะครับจากนั้นก็กดโอเคครับทีนี้เนี่ยเราต้องการให้มันเป็นแบบแนวนอนนะครับผมก็ไปที่ image นะครับแล้วก็ไปที่ image rotation นะครับแล้วก็เลือกเป็น เก้าสิบ clockwise with อะไรสักอย่างเนี่ยผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะฮะ อันนี้ก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับส่วนนี้ก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับเลือกอะไรก็ได้นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ไปที่เครื่องมือพิมพ์ข้อความเลยนะครับนี่เลยหรือจะกด ตัว T บนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับเป็นคีย์ลัดนะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความลงไปได้เลยนะครับ ผมขอพิมพ์คำว่าชื่อผมแล้วกันเนาะ ก็กด คอนโทรล A นะครับแบบให้มันเกิดการคุม คุมดำอย่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็ปรับขนาดไซส์ได้ตรงนี้เลยนะครับผมเราอาจจะเลือกปรับได้ตามตัวเลขที่เขากำหนดหรือเราจะพิมพ์ไปก็ได้นะครับหรือถ้าเราขี้เกียจพิมพ์เนี่ยเราก็สามารถเอาเมาส์ไปชี้ตรงนี้ได้นะครับมันก็จะสามารถเลื่อนซ้ายขวา ปรับขนาดได้ตามใจชอบเลยนะครับ ผมขอเป็นตัวหนาแล้วกันเนาะ ทีนี้เนี่ยสมมุติว่าตัวหนังสือเราอยากได้ห่างได้แคบอะไรเงี้ยมันสามารถปรับได้นะครับโดยไปที่ตรงนี้นะครับ ปรับได้นะครับ บางคนอาจจะไม่มีเมนูนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ไปที่ Windows นะครับผมแล้วก็ไปในส่วนของ นี่เลยนะครับ Character มันก็จะมีอันนี้ขึ้นมาให้เรานะครับเราก็สามารถปรับแต่งเกี่ยวกับข้อความได้เลยนะครับ พับเก็บมันลงไปเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมเนี่ยอยากจะได้ พื้นหลังตัวนี้เป็นแบบออกแนวแบบเป็นเหล็กอะครับ ผมก็จะไปหาไฟล์รูปมาก่อนเลยนะครับ เข้าอินเทอร์เน็ตเลยครับ เอาละครับผมก็ได้ไฟล์รูปที่ผมต้องการแล้วนะครับผมก็คลิกขวาแล้วก็คัดลอกรูปภาพนะครับแล้วก็ไปเปิด Photoshop ของเราเลย จากนั้นเนี่ยก็กด คอนโทรล วี นะครับวางวางได้เลยนะครับแล้วเราก็ กด คอนโทรล T นะครับเพื่อปรับขนาด เราอาจจะกด Alternate ค้างไว้นะครับแล้วก็คลิกที่มุมครับ มันก็จะขยายใหญ่ กด Shift ก็ได้นะครับ เพื่อรักษาสัดส่วนของรูปภาพนะครับ กด Enter เลยนะครับผมถ้าเราแบบโอเคแล้ว แล้วก็ลาก layer ที่เป็นตัวหนังสือเรานะครับ ขึ้นไปไว้บนสุดเลยนะครับอ่าแล้วก็ดูว่ามันโอเคไหมประมาณนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็กดปุ่ม Ctrl ค้างครับ จากนั้นก็ไปกดที่ตัว T ตรงนี้เลยนะครับ อ่า มันก็จะเกิดเส้น selection ขึ้นมา แล้วก็คลิกที่ layer ของรูปภาพที่เราเอามาครับปึ๊บ จากนั้นก็กด Ctrl J ครับ เราก็ลองปิด layer ดูนะครับว่ามันโอเคหรือเปล่า อ่า ทีนี้เนี่ย <clears throat> เราก็จะได้เป็นตัวหนังสือที่แบบมีลวดลายที่สุดแสนจะคลาสสิกและดูเท่แล้วนะฮะ นี่ครับ เราก็อาจจะเพิ่มลูกเล่นนะครับ โดยการไปที่ตรงนี่เลยครับ เอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Stroke ปรับตรงนี้เป็น outside นะฮะ Opacity เข้มๆนิดนึงนะครับ ใส่ Drop Shadow ลงไป เป็นตัวหนังสือที่แบบเป็นลวดลายที่เราต้องการแล้วนะฮะ เราอาจจะเพิ่มลูกเล่นนะครับ โดยการที่ทำให้ตัวหนังสือแบบมันดูเหมือนโดนเฉือนนะครับ ก็ใช้เครื่องมือนี้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยก็คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกเป็น Polygonal Lasso Tool นะฮะ ก็ปิด อ่า Drop Shadow แล้วก็ Stroke ก่อนนะครับ ก็ New Layer ขึ้นมาครับ แล้วก็กด Ctrl ค้างนะครับ คลิกที่ Layer ที่เรา New ขึ้นมาใหม่ แล้วก็ Layer ตัวหนังสือเมื่อกี้เรานะครับ จากนั้นกด Ctrl E ครับ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือเดิมนะ Polygonal Lasso Tool นะครับ เฉือนไปเลยครับ สมมติว่าเราแบบ โอ้ย ทำผิดกด E S C นะครับ ปุ่มบนคีย์บอร์ดครับ ยกเลิกมันไปได้นะครับ ผมขอเอียงๆหน่อยแล้วกันนะครับ Ctrl T เลยนะครับผม แล้วก็เลื่อนดูนะครับ อาจจะกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้นะ เพื่อทำให้มันดูแบบ smooth ขึ้นนะครับ ถ้าเราไม่กดเนี่ย รู้สึกเหมือนมันจะโดนล็อกอะครับ ล็อกแบบตึกตึกตึกอะไรเงี้ย เอากดช่วยด้วยก็ได้ บางคนบอกอยากได้ลวดลายอื่นบ้าง เอาได้เลยนะครับผมรูปอื่นเผื่อแบบจะสวยกว่านี้ เดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์ชื่อสักครู่นะฮะ จะสวยนะครับ เราต้องใช้ตัวหนังสือที่แบบมีขนาดอ้วนๆใหญ่ๆครับผม เอาเป็นคำว่า อ่าชื่อ แล้วก็กด เอา layer ตัวหนังสือไว้บนสุดเลยนะครับ กดนี่เลยครับเครื่องมือนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่รูปภาพนะฮะ ปรับย้ายมันพอดีนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Ctrl ค้างนะครับ แล้วก็คลิกที่เอ่อ layer ตัว T เนี่ยครับ ตรงชื่อที่เราพิมพ์มาเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะฮะ คลิกตรงตัว T นะครับ ถ้าคลิกตรงนี้มันจะไม่ใช่นะครับ มันก็จะเกิดเส้น selection รอบๆ ตรงสื่อนะครับ เราก็กด Ctrl J ปึ้ง ส่วน layer เนี้ยเราลบทิ้งไปเลยก็ได้นะครับ ปิดตา layer นี่ตัว T นี้ เห็นไหมครับ เราก็จะได้เป็นเอ่อลายฟึบฟึบฟึบข้างในนี้แล้วนะครับ นอกจากใส่ลวดลายเนี่ยทำอย่างอื่นได้ไหม ได้ครับผม ขออนุญาตนะฮะ ผมจะทำเป็นตัวสื่อแบบเป็นสองสีตรงนี้นะครับ ผมขอใช้เป็น Polygonal Lasso Tool แล้วกันนะครับ แล้วก็จัดการนะครับ แบ่งครึ่งประมาณอย่างนี้ อ่า อย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยก็กด Shift Control Alternate นะครับ แล้วก็คลิกที่ตัว T ตรงนี้ มันก็จะเส้น selection แบบนี้นะครับ แล้วก็ new layer ขึ้นมา หนึ่ง อัน จากนั้นเนี่ยเราก็เลือกโทนสีที่เราต้องการลงไปเลยนะครับ Opacity ความจางของมันได้นะครับ เวลานำไปใช้งานเนี่ยจะเห็นได้ว่า มันอาจจะลำบาก เพราะฉะนั้นเราต้องรวม layer ที่เราเทสีเมื่อกี้เนี่ย กับ layer ตรงสือ ให้เป็นอันเดียวกันครับ โดยการที่จะกด Ctrl ค้างแล้วก็คลิกเลือกเอาเลยนะครับ ถ้ามันมีหลาย layer แล้วก็กดหลายๆอันนะครับ กด Ctrl E ฮะ นี่ครับ มันก็จะกลายเป็นอันเดียวกันแล้วนะครับผม ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้นี่ก็ขอจบ การสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อยากให้ผมเนี่ยทำคลิปสอนอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ทางช่องคอมเมนต์นะครับ ว่าเอ๊ะเสียงเบาไปแบบอยากให้สอนเรื่องนี้ อยากให้ อธิบายละเอียดกว่านี้อะไรเงี้ยบอกได้เลยนะครับผม